แดดแรงไม่แยงก้นคนตื่นสาย <coughs> ก็ร้องร้องไม่ถูกเลยคุณธนงเนี่ย หากฉันต้องขัดเธอไปฉันไม่เหลือใครอีกแล้วฉันเฝ้ารอจนป่านนี้ยังไม่มีเลยวี่แววหวังว่าเธอมีใคร หรือจึงไม่ห่วงไม่เหลือเยื่อใยอีกแล้ว เคยร้องไม่ถูกไอ้เพลงนี้ อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากส่วนลึกสุดใจ บอกให้เธอไม่ร้องไม่ถูก อยากให้เธอรู้ว่ายังรักยังรักเธอแต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการนะคะ จบแล้วจบแล้วเพลงนี้จบแล้ว คอมเมนต์คุณธนงนะครับขอบคุณนะครับสามสิบแปดดวงใจนะคะทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจนะเอาแล้วค่ะคนแย่งซีนเริ่มมาแล้วนะคะทุกคนขอบคุณคุณอัชรานะคะคุณพัชรพันธ์นะคะคุณโค้ชพี่ไก่นะคะคุณไก่ชานเวศนะคะคุณคุณแอลด้วยนะคะคุณคนลึกลับนะคะคุณพิภาคนะคะคุณธนงทุกล่างนะคะคุณง้อป่าด้วยนะคะคุณอัชราด้วยคุณพัฒนะคะทุกกำลังใจนะขอบคุณที่มาคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆจ้านะคะคุณคุณนุภาถามคุณธนง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟสักนิดหนึ่งนะจ๊ะเหลืออีกประมาณสิบกว่านาทีก็ลงแล้วนะคะขอบคุณมากๆเด้อ ค่อยเซ ค่อยเซค่อยเซ ลุกเร็วไปหน่อยเซนะคะทุกคน โอ้ย ลุกเร็วไปหน่อยนะคะเซเลยนะคะทุกคนนะ และแล้วเพื่อนเราก็เอาอีกแล้วนะคะเพื่อนเราเริ่มอีกแล้วนะคะทุกคนนะ เริ่มบรรเลงแล้วนะจ๊ะเพื่อนเรานะ ดังมากเลย นะคะขอบคุณสี่สิบเอ็ดท่านนะคะ โค้ชอ่าโค้ชพี่ไก่ก็ยังอ่าส่งหัวใจกอดๆมาให้ขอบคุณนะคะโค้ชพี่ไก่ค่ะที่มาให้กำลังใจนะขอบคุณสี่สิบเอ็ดท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากมายเลยค่ะคุณบุภาให้ mini heart มานะคะคุณอัชราฝนตกเอ่ยดีใจด้วยนะคะคุณอัชรานะจ๊ะฝนตกนะจ๊ะ คุณธนงบอกว่าแดดแรงมันแยงก้นคนตื่นสาย <laughs> นะ ขอบคุณมากๆสี่สิบสองดวงใจนะคะก็เหลืออีกประมาณเอ่อเหลือประมาณสิบสองนาทีนะคะก็จะลงแล้วนะคะไม่เกินสิบสองไม่เกินสิบนาทีเนาะ โดยประมาณนะคะสี่สิบสามท่านขอบคุณมากๆค่ะ นะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อนว่าแบตชาร์จแบตเป็นยังไงนะคะทุกคน โอเคสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ได้เลยได้อยู่ได้อยู่ นะคะ ดีขึ้นนะคะสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ เนาะอ่าเดี๋ยวมันจะพาดูนะคะ พาชมนะคะ พาชมอ่าท้องฟ้าเนาะ ที่อ่าเป็นแบบนี้นะท้องฟ้าเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะบ้านแหม่มเนาะ เป็นสวนยางนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นสวนยางนะนี่ฝั่งทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็เป็นอ่าเป็นสวนยางเนาะ แล้วเสียงดังก็จักจั่นนี่ค่ะร้องนะร้องเป็นระยะระยะนะคะตอนนี้ก็เริ่มร้องอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะท้องฟ้าทิศตะวันออกนะคะเป็นสวนยางนะคะ ขอบคุณสี่สิบสามกำลังใจนะคะ นี่ฝั่งตะวันออกด้านข้างของบ้านนะคะ อันนี้ก็คือหน้าบ้านนะคะทุกคน นี่คือหน้าบ้านนะคะ นี่ฟ้าฟ้าที่เอ่ออยู่หน้าบ้านนะคะ ฝั่งหน้าบ้านเนาะวันนี้ฟ้าดูมัวมัวนะเหมือนฝนจะตกนะคะ ยังมีเมฆอยู่ นิดหน่อยนะคะทุกคน